ครับ ติดตามมาด้วยทางนี้ว่าคือทำไมเราต้องเน้นมะเขือเทศเพราะเราทำอาหารเหนือเป็นหลักนะจะด้วยเขาเรียกอะไร น้ำพริกอ่องก็น้ำพริกอ่องนะแล้วขนมจีนน้ำเงี้ยว อย่างเราต้องรู้ว่าเราจะประกอบอาหารอะไรแล้วเราก็ปลูกพืชนั้นๆไปเนี่ย แล้วต้องแซมเนี่ยถั่วฝักยาวแซมด้วยเขาเรียกอะไรเนี่ยออกมาแล้วถั่วฝักยาวนะแซมไปด้วย เขามะเขือเทศและยัง ไม่ใช่ผมไม่บอกนะผมก็ให้ไปแล้วอะไรไปแล้วคุณก็ไม่มาเอาเนี่ยดูพริก เริ่มด้วยดินปลูกของเราดูเนี่ย ฮะ อันนี้จากต้นน้อยๆแล้วก็ อันนี้ไม่ถือก็ด้อยค่านะฮะ เดี๋ยวจะเอาฟางเนี่ยมาห่มหน้าดินเนี่ยแช่น้ำไว้อะไรไว้เนี่ยผักชีลอยฟ้า <laughs> ครับ ดูว่า ต้นมะนาวต้นเนี้ยฮะจะประกอบด้วยอะไรบ้างมันก็จะมีตำลึงผมไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายตำลึงนะ ตามมาด้วยกะเพราอยู่โคนต้น นะฮะเนี่ยผักชีลาว <laughs> ครับ ผักชีลาวกะเพราแล้วก็ใบชะพู นะ ทุกอย่างอ่ะจะเน้นผสมผสานนะฮะแล้วก็ ไม่เน้นเชิงธุรกิจ แต่เราต้องเอาไปประดิษฐ์ประดอยให้เพิ่มมูลค่าเนี่ย ออกมาอีกแล้ว เห็นไหม เนี่ยออกมาอีกแล้วอะไรอีกแล้ว มันจะออกเรื่อยเรื่อยคือต้องเน้นอยู่ว่าเนี่ยฮะออกตามกิ่งตามก้านเนี้ย ที่เรา เขาเรียกอะไร เราพัฒนามาอะไรมาแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้นะฮะผักชี เนี่ยดู เนี่ย ไอ้นี้เด็ดไปแล้ว 2-3 ต้นเนี่ย ก็อาศัยน้ำที่มันโปรยปลายลงมาจากให้มะนาวอย่างเงี้ยเนี่ยใบชะพูเนี่ย ในขณะเดียวกันที่ ต้นเนี้ยในหลุมเนี้ย มีอะไรผักชี มีกะเพราเนี่ย มีใบ อะไรใบชะพูนะแล้วก็มีพริกมีอะไรเนี่ย เหมือนผสมผสานให้มันเกื้อหนุนจุนเจือกันกับด้วยสภาพอากาศ มันร้อน แล้วเราก็อันนี้คือนอกตำราเราคิดเองอะไรเองทำเอง